สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี นะครับ ช่องล็อกกี้อินดี้สายจ๊วด แล้วก็ เอฟ ซี ทีมงานตัวหนึ่งทุกท่านนะครับโอ้ กล้องผมมันสั่นดิดๆๆเลย ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงอำเภอเดชอุดมเรียบร้อยนะครับผม ตอนนี้เราก็เข้าเขตอำเภอเดชอุดมเรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็จะ อ่าตรงนี้น่าจะเป็นเขตตำบลทุ่งเทิงนะครับตำบลทุ่งเทิง ซึ่ง โอ้เหนื่อยล้ากันมา ตั้งแต่เมื่อคืนครับตั้งแต่ตีสอง ออกจากกรุงเทพมาตีสองนะครับ วิ่ง แล้วเมื่อกี้นี่ พอจะมาถึงอำเภอไพบึงนะครับตรงแยกหัวช้าง <laughs> โอ้ย ผมอายครับผมก็เลยไม่ทำคลิปครับเนื่องจากว่าผมไปขับรถยังไงก็ไม่รู้ให้น้ำมันหมดถังเลยครับ <laughs> นี่ก็ นี่ครับเขตอำเภอเดชอุดมครับผมถึงแล้ว ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดอุบลราชธานีครับ อันนี้รถซื้อวัวซื้อควาย นายห้อยทมินนายห้อยทมิน ก็ถนนก็วิ่งสะดวกสบายขึ้นเยอะเลยครับ นี่ ตอนเมื่อ ช่วงโควิดนี่ยังยังให้วิ่งอยู่ฝั่งเดียวครับให้วิ่งฝั่งนู้นฝั่งเดียว ตอนนี้ก็เป็นสี่เลนแล้ว นี่ครับ อีกสามสิบกิโลสามสิบสองกิโลนะครับเข้าตัวเมืองเดช นี่ดูบรรยากาศท้องทุ่งท้องนานะครับตอนนี้ก็เวลาก็ปาเข้าไป สิบโมงนะครับ สิบโมงแล้ว เนื่องจากว่าไปเสียเวลาอยู่ <laughs> อยู่ที่แยกไพบึงนะครับ อีกแค่สามร้อยเมตรจะถึงปั๊มน้ำมัน น้ำมันล็อกกี้เราหมดเกลี้ยงถังเลยครับ ดับสนิทสิทธิ์หามลง <laughs> ดับสนิทสิทธิ์ยกหัวครับต้องยกหัวแล้วก็ พอดีผมนัดให้เขามาเอาต้นอินทผลัมนะครับ ซึ่งผมเพาะต้นอินทผลัมไว้แล้วก็ แบ่งแบ่งไปให้ญาติที่ศรีสะเกษไปปลูกนะครับ อ่าให้พ่อ ให้ แบ่งให้พ่อน้องนิวนะครับก็คือพ่อน้องนิวก็เลย ให้ญาติเอาไปปลูกที่สวนที่ศรีสะเกษนะครับ หมดพอดีตรงนั้นพอดีจังหวะเขาก็มารอรับ อ่าต้นอินทผลัม เนื่องจากว่าผมกลัวมันมันช้าเขาครับผมมองว่าน้ำมันผมมันไม่น่าจะหมดนะ มันเหลืออยู่มันยังไม่ชนเกไง เพราะถังน้ำมันมันจอดนานครับ มันจอดนานเกมันก็เลยขยับหลอก มัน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 ไม่ชนขีดแดงอ่ะมันแต่มันดับไปเลย พอไปเปิดดูทางอ้าวหมดเกลี้ยงเลย ก็เลยอ่า ให้เขาซื้อมาเติมให้ แล้วก็เมื่อกี้ก็เข้าไปเติมเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ เอาต้นอินทผลัมให้เขาไปแล้วแล้วก็ตัวเองก็เดินทาง ตอนนี้ก็เข้ามาถึงเขตอำเภอเดชอุดมแล้ว นะ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับว่า อ่า ตัวเมืองอำเภอเดชอุดมเรานี่มันจะ เปลี่ยนแปลงไหมมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมหลังจากที่ไม่ได้กลับมา บ้านหลายเดือนนะ หลายเดือนนะครับพี่น้อง สำหรับพี่ๆน้องๆที่เอ่อ ไม่ค่อยได้มาบ้านก็ดูผ่านคลิปเอาเด้อถ้าเป็นคนอำเภอเดชอุดมนะครับ อ่า คลิปนี้นี่ จานโอ บอกไลฟ์สดครับไลฟ์สดไปเลยพี่ไลฟ์สดไปเลย บอกจะไปไลฟ์สดยังไงล่ะครับ เมื่อเช้าไลฟ์สดถ้าแบตหมดเกลี้ยงเลย อ่า มันก็เลยไลฟ์สดไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันพรุ่งนี้มะรืนนะไลฟ์สดเรา เพราะว่าจะได้รื้อรถเกี่ยวนะครับจะได้ ให้ช่างมาดูรถเกี่ยวให้ ว่าจะต้องทำอะไรมันมั่ง จะต้องซ่อมบำรุงตัวไหน งบประมาณในการซ่อมบำรุงเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะมารอดูกัน นะครับว่ารถเกี่ยวเล็กกับรถเกี่ยวใหญ่เนี่ย ค่าซ่อมบำรุงผมจะตกไปเท่าไหร่ อ่าแล้วก็ของเสียตินนี่จะตกไปเท่าไหร่ นะครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่า เถ้าแก่ตินเรา จะลงมือซ่อมตอนไหนนะครับ จะลงมือซ่อมตอนไหนไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดู รถเกี่ยวของอ่า ทีมงานเกี่ยวเงินเกี่ยวทองก่อนนะครับ ก็คือ รถเกี่ยวผมนี่แหละแต่ว่าเมื่อก่อนชื่อทีมงานเกี่ยวเงินเกี่ยวทองนะก็ไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนเพราะชื่อนั้นเป็นชื่อมงคลครับเป็นเป็นเป็นชื่อที่ดีมาก เกี่ยวเงินเกี่ยวทองก็คือหมายถึงว่า เราไปรับจ้างเขาเราเราต้องเก็บเกี่ยวใช่ไหม แล้วก็ ทุ่งนาลวงข้าวสีทองอลามงามตา นะก็เลยตั้งชื่อเป็นทีมงานเกี่ยวเงินเกี่ยวทอง อันนี้วิ่งมานี่เมื่อปีที่แล้วครับผมวิ่งมาถึงตรงนี้นะ แถวตำบลทุ่งเทิงเนี่ย ข้าวเขาจะถอกแล้วก็จะมีแก่แล้วด้วยนะครับแต่ปีนี้นี่ ยังไม่เห็นเลยครับ ยังไม่เห็นอ่ารวงข้าวเลย ไม่รู้ว่ารวงข้าวอยู่ไหนนะครับพี่น้องครับ <laughs> เนื่องจากว่ามันแล้งหรือว่า ฝนมาช้านะครับ แต่ก็ข้าวสวยนะครับในข้าวท่วมเลยอ่ะข้าวสูงงามเลย ผ่านมาเมื่อกี้ก็เจอทีมงานรถดำหลายๆทีมนะครับแต่ไม่กล้าลงไปทำคลิปเขาไม่กล้าลงไปถ่าย เจอทีมงานหนึ่งอยู่ตรงอ่าแยกบรรจาน โอ้รถหล่อๆทั้งนั้นเลยครับรถดำหล่อๆทั้งนั้นเลย ก็เขาก็ทักทายมา ด้วยระบบสามช่านะ ก็ตอบกลับไปสองช่า คลิปนี้ก็ให้ดูเส้นทางเข้าตัวเมืองเดชอุดมนะครับ ตัวเมืองเดชอุดมนี่ก็ หลายๆท่านก็บอกว่าเป็นอำเภอใหญ่นะครับเป็นอำเภอใหญ่แต่ก็ ไม่ได้เป็นจังหวัดเนื่องจากว่าไม่ได้อยู่ห่างอุบลมากมายอะไรนักนะครับ ห่างจากตัวจังหวัดอุบลแค่สี่สิบกิโลเองครับผม สี่สิบหรือสี่สิบสี่นี่แหละจำไม่ได้ ครับ ก็เลยยังไม่ได้เป็นจังหวัดนะครับ ถ้าอุบลเป็นจังหวัดเอ่อถ้าอำเภอเดชเป็นจังหวัดนะครับแยกออกจากอุบลนี่ก็ เดชอุดมก็จะได้อำเภอน้ำยืนนะครับ น้ำยืนน้ำขุน นาจรวยบุญทลิกนะครับทุ่งศรีอุดมนะ อ่าที่จะเข้ามาอยู่ในตัวอำเภอเดชอุดมนะครับไม่แน่ใจว่า อ่าอำเภอ อ่า อะไรนะอ่า ที่อยู่จะเข้าเมืองอุบลอ่ะไม่รู้ว่าจะถ้าถ้าถ้าอำเภอเดชเป็นจังหวัดนี่ไม่แน่ใจว่าจะต้องมาขึ้นกับเดชอุดมด้วยหรือเปล่า เอ่ออำเภอ อ่านาสวงนานาสวงเอ่ออะไรวะ อ่า ตำบลนาสวงตำบลนาสวง ตำบลนาสวงอำเภอ อำเภออะไรอ่ะ ลืมชื่ออำเภอเขาเฉยเลยครับ <laughs> อ่านี่แหละไม่แน่ใจว่าเขาต้องมาขึ้นกับกับเดชหรือเปล่านะ ถ้าสมมติว่าเดชอุดมได้แยกเป็นจังหวัดนะ เห็นเขาขอกันมานานแล้วครับ เพราะว่ามีทั้งศาลมีทั้งขนส่งนะครับอยู่ที่นี่หมดเลย เดี๋ยวเรามารอดูว่าตัวอำเภอเดชจะใหญ่โตมโหฬารขนาดไหนพี่ๆน้องๆ เดี๋ยวมาดูกันครับ อ๋อนายฮ้อยทมินแซงผมไปอีกแล้ว นายฮ้อยทมินนี่วันนี้เป็นวันอ่า เขาเขาเขาเรียกอะไรเปิดบอลครับเปิดบอลถ้าพาถ้าคนอีสานเขาจะเรียกบอลนะครับบอลก็คือตลาดค้าวัวราค้าควายนะฮะ อ่าเส้นนี้เส้นสองสี่นี่จะอยู่ตรงอ่า จะอยู่ตรง แยกแยกการช่างนะครับจะอยู่ตรงแยกการช่าง เขาเรียกว่าบอลนะครับคนอีสานเขาจะเรียกว่าบอล ก็ความหมายก็คือ อ่า ตลาดค้าวัวค้าควายนั่นแหละครับก็คือนายฮ้อยนายฮ้อย นายฮ้อยก็จะบรรทุกวัวทุกควายนะครับ ไปส่ง ใครซื้อให้ราคาดีก็ขายครับ พี่ใหญ่ขอแซงหน่อยนะครับลูกพี่ใหญ่ครับ <laughs> ขอทำคลิปเอ่อ วิ่ง บนเส้นทางถนนโล่งๆให้พี่น้องได้ดูกัน สักคลิปหนึ่งนะครับ ก็ดูบรรยากาศแล้วกัน นะ เพราะว่าไม่มี <laughs> ไม่มีอะไรเลย คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปเรียบง่ายนะครับ คลิปเรียบง่าย แต่บรรยากาศนี่สุดยอด บรรยากาศนี่ถือว่า นี่แหละครับ สิ่งที่ผมต้องการ นี่นะ ตอนนี้เราก็มาถึงแยกทุ่งศรีอุดมนะครับ หรือแยกนากระแซงนะ อันนี้เขาเรียกว่าแยกนากระแซงเด้อ ผมจะอธิบายเป็นจุดๆไป อ่า ตรงนี้ก็จะมีโรงสีข้าวนะครับ โรงสีข้าว อ่า เขาเรียกว่าโรงสีข้าว ผมไม่แน่ใจว่าโรงสีสิริโชคนะหรือเปล่า ตรงนี้นะครับ ก็เขาจะเอาข้าวมาส่งกันที่นี่ ในในเขตตำบลบ้านผมเขาก็เอามาที่นี่เหมือนกัน แต่ว่าผมไม่เคยวิ่งมาถึงที่นี่เลย เพราะว่า อ่า ถึง ถึงจะวิ่งมาถึงขนาดนี้ก็ราคาได้เกินกันแค่ประมาณตันละร้อยนะครับ ประมาณตันละร้อยกว่าบาท มัน มันก็ไม่คุ้มน้ำมันเราอยู่ดีครับ เพราะว่าค่าเที่ยว ค่าเที่ยวกับเรามาคิดค่าเที่ยวคิดอะไรแล้วนี่ เจ้าของข้าวเขาก็ไม่คุ้มด้วยนะครับ ไม่คุ้ม ก็เลยขายโรงสีฝั่ง ฝั่งเส้นเดชบุญทลิกนะครับ ซึ่งโรงสีเยอะมากแล้วก็ให้ราคาดีด้วย โอ้ แมคโครสองร้อยครับ บุ้งกีเบลเลอร์เลย แต่เป็นล้อยาง ล้อวิ่งทำบนถนนลาดยาง ใหญ่มาก ช่วงนี้ก็พี่ๆน้องๆท่านใดที่ถามหาเจ้าล็อกกี้อินดี้สายจ๊วดกับทีมงานตัวหนึ่งก็อาจจะไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่นะครับ อย่าว่าไม่ค่อยได้เห็นเลย ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่เลย คือไม่ได้เห็นเลยนะ อ่าผมอ่าระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือนนี่คือจะไม่ได้เจอกันเลยนะครับ กับทีมงาน เพราะว่าต้องอ่ามาวิ่งข้าวครับ วิ่งข้าว จะมาเกี่ยวข้าว ถ้าผมไม่ลงมาดูแลก็อ่าเขาคนขับรถก็เขาก็ไม่กล้าเอารถออกนะครับ เพราะว่าถ้าเจ้าของรถเกี่ยวไม่ไม่ไปด้วยไม่อะไรด้วยเนี่ย เวลามีปัญหามาอ่าไม่ว่าจะเป็นการซ่อมหรือน้ำมันนะครับ เขาก็จะตัดสินใจไม่ได้นะ เราก็เลยต้องอ่าอยู่กับทีมงานรถเกี่ยวครับ ช่วงนี้อยู่กับทีมงานรถเกี่ยว เดี๋ยวก็จะทำคลิปรถเกี่ยวให้พี่ๆน้องๆได้ชมกัน เพราะว่ารถเกี่ยวผมก็สายจวดเหมือนกันเด้อ รถเกี่ยวผมก็จวดเหมือนกันนะครับแต่งมาเต็มที่เหมือนกัน จานออสลองขับดูนะครับจานออสได้มาลองขับดูแล้วแต่ว่าขับระยะทางสั้นๆโดยการวิ่งทางตรงโอ้นี่ไงข้าวออกรวงสุกแล้วด้วยครับนี่ นี่ครับอยู่ข้างทางนี่เอง สุกแล้วด้วยนะ น่าจะอีกประมาณไม่ไม่ถึงอาทิตย์ก็ได้เกี่ยวครับตรงนี้ น่าจะได้เกี่ยวแล้วล่ะ อันนี้ถ้าเป็นคนอีสานเขาเรียกว่าข้าวดอนะครับ ข้าวเจ้าดอข้าวเหนียวดอ ผมก็ไม่เข้าใจว่าไอ้คำว่าดอนี่มันหมายถึงอะไร <laughs> อ่าอย่าไปหมายถึงสิ่งที่ไม่ใช่นะครับ คือมันเป็นคำพูดของคนโบราณโบราณนะครับ ก็คือคำว่าข้าวเจ้าดอข้าวเหนียวดอเนี่ยนี่เห็นไหมสุกเหลืองเลยครับ ก็คือข้าวที่เขาใช้เวลาปลูกระยะสั้นๆนะครับแล้วก็มันจะสุกนี่นี่นี่เห็นไหมอยู่ซ้ายมือนะครับ แล้วมันก็จะ ออกรวงก่อนนะครับตั้งท้องมันจะมานก่อนข้าวชนิดอื่นๆตัวนี้จะเกี่ยวช่วงประมาณกลางเดือนกันยานะครับข้าวพวกนี้ แล้วก็ หลังจากเกี่ยวข้าวตัวนี้เสร็จก็จะเป็น ข้าวเจ้านะครับอันนี้คือข้าวเหนียวเด้อไอ้ที่เกี่ยวก่อนล็อตแรกก็จะเป็นข้าวเหนียว ถ้าเป็นข้าวเจ้าก็จะอยู่ประมาณต้นเดือน ต้นเดือน ตุลานะครับต้นเดือนตุลา แต่ถ้าเป็นข้าวนาปี ถ้าเป็นข้าวนาปีนี่ก็จะเกี่ยวช่วงประมาณ ต้นเดือนพฤศจิกานะครับต้นเดือนพฤศจิกา จะได้เกี่ยวประมาณช่วงนั้นประมาณช่วงสักปลายเดือนตุลาถึง ถึงกลางกลางเดือนพฤศจิกานี่ก็หมดเกลี้ยงครับข้าวโซนอุบล ก็จะหมดเลย เนื่องจากว่ารถเกี่ยวเยอะมากนะครับ นี่ถึงตัวเมืองเดชแล้วครับใกล้แล้วอีกน่าจะอีกประมาณ อ่าสิบโลได้มั้งอ่า เดี๋ยวเรารอดู ไฟแดงสุดท้ายเด้อ ขับมาก็เริ่มเมื่อยแล้วครับ มันเมื่อยแล้วมันเมื่อยแล้วตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงครึ่งครับผม เอ้ยสิบโมงครึ่งพูดไป สิบโมงครึ่งนะ ใช้เวลาเวลาเดินทางนี่นานมากเลยนะรถใหญ่นี่ อู้ถ้าเป็นกระบะวันนี้ผมถึงบ้านแล้วครับผมถึงบ้านตั้งแต่ประมาณแปดเก้าโมงแล้ว ถ้าผมออกมาประมาณตีสองนี่ประมาณแปดเก้าโมงผมก็ถึงอุบลแล้วครับรถปิกอัพ อันนี้อย่างว่านะครับด้วยความที่ว่ารถมันรถใหญ่นะ รถใหญ่ด้วยแล้วก็ อ่าเราก็วิ่งแบบ หลบๆหน่อยนึง เราวิ่งเลี่ยงด่านมันก็เลยกลายเป็น อ่าทิ้งระยะเวลานะครับก็ความเร็วก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับผมก็วิ่งอยู่ประมาณร้อยสิบ ประมาณร้อยสิบไม่เกินร้อยยี่สิบครับก็ต่ำสุดก็วิ่งอยู่ประมาณเก้าสิบ ผมก็ขยับขึ้นขยับลงอยู่อย่างเงี้ยครับความเร็วเนื่องจากว่า สภาพพื้นผิวถนนมันไม่เอื้ออำนวยเนี่ยเพิ่งมาได้เหยียบช่วงนี้แหละจาก จากศรีสะเกษมาอุบลเนี่ยครับถนนเริ่มดีหน่อยจากแยก เขาเรียกว่าแยกแยกแยก แยกบ้านจานนะครับจากแยกบ้านจานมา แยกบ้านจาน หรือแยกกันช่างนี่แหละประมาณเนี้ยครับ ก็เริ่มเริ่มได้วิ่งหน่อยได้เหยียบได้กดคันเร่งหน่อย เออพ้นเนินตรงนี้ไปก็จะเป็น จะมองเห็นตัวอำเภอเดชแล้วครับ นี่ครับตอนนี้ก็เข้าสู่ตัวเมืองเดชแล้วครับ อ่าซ้ายมือเราตรง จะถึงไฟแดงนี่ก็เป็นโรงพยาบาลเดชอุดมนะครับ เป็นโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดม นะครับ นี่ครับผมไฟแดงแรกที่ผมบอกครับนี่แหละ คือโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชครับโรงพยาบาลประจำอำเภอเดชอุดมนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะ แนะนำตัวอำเภอเดชให้พี่ๆน้องๆได้ดูกันสักนิดนึงนะครับหลายๆท่านก็คงจะ ไม่เคยมาแล้วก็ไม่ไม่ไม่รู้จักว่าอำเภอเดชอยู่ที่ไหนอำเภอเดชนี่อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เป็นอำเภอ เขาเรียกว่าอำเภอต้นทางก่อนจะเข้าเขตอำเภอชายแดนนะครับก็คือจะไปอำเภอนาจรวย อำเภอบุญทลิกนะครับอำเภอน้ำยืนน้ำขุ่นเนี่ยก็คือพวกนี้เป็นอำเภอแถบชายแดนนะครับ ก็คือเขาจะติดลาวฝั่งนู้นเขาจะติดลาวติดเขมรนะครับอำเภอ อ่า ที่ผมเล่าไล่ๆมานะครับ ก็ อีกอำเภอหนึ่งก็สิรินธรนะครับสิรินธรนี่ก็ติดชายแดนไทยลาวนะครับ โอ้โหลั่นลั่นลั่น นี่ก็ ออกตัวแรงไม่ได้ครับหน้าโรงพยาบาลครับ กลัวคนไข้สะดุ้งตื่นนะ เดี๋ยวก็ ผ่านนี่ครับสามแยกไฟแดงอำเภอเดชอุดม เส้นสองสี่นี่จะมาสุดสุดสุดอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าสุดทาง สุดทางตรงนี้เลยนี่แหละครับสายยี่สิบสี่จะมาสิ้นสุดที่นี่นะครับ สิ้นสุดที่อำเภอเดชอุดมนะครับสายยี่สิบสี่ <laughs> นี่ครับเข้าเขตตัวเมืองเดชอุดมครับ โอ้ย นี่อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อ้าวเจอ ทีมงานแมคโครนะครับเจอทีมงานแมคโคร กำลังทำงานอยู่ตอนนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วครับ อ่าขวามือนี่ก็จะเป็นห้างโลตัสนะครับห้างโลตัสเดชอุดมนะครับผม นี่ทำอะไรเนี่ยทำถนน ทำถนนทำถนน โอ้คูโบต้า ซื้อคูโบต้าเก่าๆไปลากรถไปลากรถเอ่อเกี่ยวเทรลเลอร์รถเกี่ยวไหม ก็คือ จะได้ไม่ต้องใช้รถกระบะลากเนาะ ผมว่าดีเหมือนกันนะแล้วก็ไปทำ ตัวยกอ่ะตัวยกกระสอบอ่ะเหมือนรถช่างเหี่ยวอ่ะ โอ้วอลโว่ครับวอลโว่วอลโว่ตัวนี้เขาเรียกวอลโว่อะไร เราไม่สันทัดด้วยสิ โอ้ โอ้รถตักก็ใหญ่ นี่ก็ เสียงสะใจเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆน้องๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อ่าเพราะว่าเข้าในตัวเมืองแล้วรถเยอะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับสวัสดีครับ